ครับ วันนี้ขอจัดหนักจัดเต็มอียานหน่อยนะครับเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเรื่องของไอ้ขาหมูกับเมียรักกันปานจะแหกตูดดมนั่นน่ะมันเป็นยังไงเราค่อยๆเล่ากันไปนะคะแต่สังเกตดูให้ดีๆทุกครั้งไอ้ขาหมูจะติดแฮชแท็ก ป้าแตน ช่องป้าแตน ทุกครั้ง
คลิปไหนกูเตียแท็กป้าแตนวะอีดอกกระทองมึงไปดูดิกูเตียแท็กค่อยบอกเจ้าแล้ว ฮะมึงดูสิ อีไฟบิดครับ นี่
จะติดแฮชแท็กอย่างนี้ วันนี้ไม่เห็นแล้วนะคะติดแฮชแท็กช่องตัวเองอย่างเดียว ไม่กล้าติดแฮชแท็ก ช่องอีเถิกอีกแล้ว
กูจะติดแฮชแท็กข้องใครก็เรื่องของกูกูจะไม่ติดเรื่องกูทำไมอ่ะ รถออดี้เมื่อไหร่ออกคะ ยานออกรถออดี้แล้วข่าวดีเลยสิครับสวัสดีครับสวัสดีครับข่าวด่วนข่าวด่วน ยานออกรถออดี้นะครับสิครับป้ายแดงเลยครับออกให้ป่าให้สิครับป่าก็ดีใจลั่นบ้านเลยสิครับยานออกรถออดี้ให้แล้วค่ะ <laughs> แถมไม่พอออกรถออดี้แถมหมายนะครับ แถมหมายอีกเอ้ย FC ค่ะ อีบานะครับอีตัวจันไรตัวนี้ครับออกรถออดี้ให้ป่าแล้วค่ะ ออกให้แล้วไม่ว่านะคะแถมถูกหมายแถมไปด้วยค่ะ ถูกหมายออกมาแล้วนะคะบานคะบานจะแหกตากี่โมงครับออดี้ค่ะออดี้ถึงไหนแล้วคะศูนย์กำลังผลิตอยู่หรือคะรถหรือว่ายังไงคะรถกำลังผลิตอยู่หรือว่าไงคะอ๋อหรือว่ากำลังใส่ล้อคะหรือว่ากำลังเดินสายไฟคะออดี้มันนานนานเหลือเกินนะอีดาอียานะคะ นะครับอ่ะไปฟังมันต่อนะครับสิครับนะเดี๋ยวผมจะจัดให้เต็มกระบวนท่า หมายออกแล้วนะยานรู้ยังหมายมึงออกแล้วนะ ฮะ ไอ้บาน
เพราะว่าถูกโยง ว่ายังรู้กันยังติดต่อกันเมื่อไหร่ที่มันทำร้ายคนนู้นคนนี้ด่าทอคนนู้นคนนี้มาจากคำสั่งของอีเถิกเพราะอีเถิกไปยอมรับเอง ว่าไอ้ขาหมูจะทำอะไรตัวเองได้รู้ก่อนตลอดรับรู้มาโดยตลอด
มันเมื่อก่อนไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะเธอจะทำอะไรเธอต้องรับรู้ตลอด หลักฐานมีไหมคะ กูจะทำอะไรเขาไม่รู้ค่ะ เขาไม่เคยสั่งกูค่ะเขามีแต่ห้ามกูค่ะอีดอกกระพือ ป้าเถิกไม่มีรับรู้นะคะไม่รู้มาก่อนนะคะ ยอมรับคลิปไหนคะ เอาหลักฐานมาเปิดสิคะ นะอย่ามั่วค่ะอย่าบิดค่ะ นะ
ตอนนี้
ออดี้ที่ไหนนะคะออดี้
ก็เลยถูกสั่งห้ามไม่ให้ติดแฮชแท็กอีเถิกแล้วแต่ไม่ติดแฮชแท็กไม่ได้หมายความแต่
ถูกสั่งห้ามไม่ติดแฮชแท็กแล้วใครห้ามคะ เรื่องการติดแฮชแท็กเนี่ยนะคะ กู และมี FC ผู้ใหญ่ใจดีของกู บอกว่าไม่ต้องติดแฮชแท็กข่าวลูก เราติดของเราก็ได้ลูก เออ มันจะได้ไม่มีปัญหากัน เข้าใจปะเออ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา เออ เข้าใจไหมมึงจะบิดไปที่ไหน ไม่ใช่ว่าป้าเถิกหรือป้าแปลงผักเขาไม่ให้ติดแฮชแท็ก นะครับ เขาไม่ให้สั่ง นะแต่ผู้ใหญ่ใจดีของกูเนี่ยโทรมาบอก เออ ออดี้ นางออดี้ครับ
ไม่ติดแฮชแท็กไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ติดต่อกันนะคะ
กูไม่เคยติดต่อป้าแปลงผักตั้งแต่กูออกมาอีดอกกระพือ แล้วก็ไม่ได้คุยกับใครในทุ่งนา เข้าใจไหมมึงชัดเจนไหม นี่มึงพยายามบิดว่ากูติดต่อป้าแปลงผักอีชาติหมา เห็นไหมครับ มีอะไรบิดไหมครับเมื่อก่อนหาผมกับเมียผมเลิกกันนะครับ นะ ไม่กินเส้นไม่ลงรอยกัน กูเอาภาพมาลงชุมชน เป็นไง มึงก็เอาภาพกูขึ้นหน้าปก เป็นไง ตอกหน้ามึง แล้ววันนี้กูก็ตอกหน้ามึงเรื่องรถออดี้เนี่ย นะคะ
หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ เหมือนกับการที่ไม่มีไอ้พวยกับอีเถิดไปเที่ยวกอดกอดไอ้นู่นไอ้นี่ให้ด่าสาวิตรี แต่ก็มีหลุดออกมาว่ามีหลังไมค์ไปให้กำลังใจ ฝากดูแลเมียผมด้วยนะ ฝากดูแลป้าด้วยนะ นั่นก็คือเท่ากับว่าจัดมาเลยจัดมาเลยอีน้องเมียผมเนี่ย เห็นไหมคะ การ ไฟเขียวมีหลายรูปแบบค่ะ
ฮะ อีนี่มันมั่วนะครับนะ มึงจะมั่วไปถึงไหน มึงจะมั่วไปถึงไหน กูถามหน่อย ฮะ
คุณคิดว่าครอบครัวผัวเมียพ่อแม่ลูกที่รักกันมากผูกพันกันมากรักกันปานจะแหกตุกดมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาอบึดจำบะจัดกันให้อียานดูเนี่ยดิฉันก็ไม่ได้อยากให้คุณมาจัดกันให้ดูหรอกมันคงจะทุเรศน่าดูนะ
หนักแค่ไหนก็
อียานดิ้น อียานดิ้นไง เอามาดูกูซี่ให้มึงดูเอาไหมอียาน
ดูเนี่ยดิฉันก็ไม่ได้อยากให้คุณมาจัดกันให้ดูหรอกมันคงจะทุเรศน่าดูนะคะ เวลาที่เห็นแบบหมูขี่หมูอะไรเงี้ย
ก็ยังดีกว่ามึงไอ้ดอกเถอะดอกกระพือ ป่าใส่บ็อกเซอร์โชว์เป็นไง ป่าไม่ใช่หมูแล้วมึงดูหุ่นมึงดูหุ่นผัวมึงด้วย อย่างมึงเนี่ยนะ ป่าขี่ปอบค่ะนะคะ ออดี้ที่ไหนออดี้
ขี่ตัวเมียอะไรแบบนี้ไม่ได้อยากเห็นไม่ได้อยากดูค่ะแต่ชี้ให้เห็นว่าคุณว่ามันปกติเหรอคะเทศกาลสำคัญสำคัญคริสต์มาส ปีใหม่ตรุษจีนซึ่งเป็นเทศกาลที่จะต้องอยู่รวมกันเป็นครอบครัวไปไหว้บรรพบุรุษอะไรอย่างนี้
อีสัตว์บรรพบุรุษกูมีทั้งสองฝั่งกูก็คนจีน ครอบครัวเมียกูก็คนจีน เราก็ต้องแยกกันไปไหว้ถูกต้องไหมเพราะแม่กูเสียไปแล้วกูพูดเนี่ยมึงหัดฟังกูบ้าง ว่าแม่กูเสียไปแล้ว กูก็ต้องไปไหว้แทนแม่กูบรรพบุรุษฝั่งนี้ ส่วนภรรยากูก็ไปไหว้บรรพบุรุษของเขาอาม่ากงเขากูก็ไปไหว้อาม่ากงของกู ทำไมอีวาน มึงจะต้องวันตรุษจีนต้องอยู่ด้วยกันเหรอหรือว่ายังไงมึงตอบกูสิ เขาแบ่งงานกันทำอีดอกกระพือไม่ใช่มึงนั่งติดโซฟานั่งเกาะผัว รอรถออดี้มาส่งถึงบ้านไม่มีอีไฟ
ด้วยกันหรืออะไรประเภทนี้จัดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาร่วมกันถ้าเป็นครอบครัวที่รักกันปรากฏว่าแยกกันไปคนละทางสองทางไอ้ขาหมูร่วมฉลองตรุษจีนกับเพื่อนๆตระกูล เอกจีนที่กาญจนบุรีพาคนนู้นคนนี้ไปเลี้ยงในขณะที่เมียไอ้ขาหมู ลงรูปว่าไปกินข้าวกับครอบครัวไปกินข้าวผู้หญิงคนนั้น น่าจะเป็นพี่สาวของไอ้ขาหมูพี่สาวที่ มีข่าวว่าบ้านหลังนั้นเนี่ย
ข้างไหน
หลังจากที่โกงเงินแชร์มาได้2 ล้านมีอีกวงหนึ่ง2
บ้านไหน วะ
ล้านที่คนที่ถูกโกงไม่กล้าแจ้งความเพราะกลัวจะมีปัญหากับครอบครัวของสามีซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็เลยปล่อยคดีหลุดไป
โอ้ โอ้
ไอ้เงิน2 ล้านอันนั้นเอาไปปิดบ้านหลังนั้นปิดบ้านหลังนั้นแล้วไม่กล้าโอนเป็นชื่อตัวเองกลัวว่าถ้าตัวเองโดนคดี แล้วจะถูกยึด ก็เลยโอนเป็นชื่อของพี่สาวคนนี้
อะไรของมึง โกงแชร์เฮีย2 ล้านนี่คดีแชร์กูจบไปแล้ว อีดอกทองมึงไปเรื่องอะไรของการโกงแชร์เนี่ยมึงไปอะไร อีดอกทองหาว่ากูโกงแชร์เขา2 ล้านเพื่อเอาเงินไปปิดบ้านหลังนี้แล้วให้ชื่อไปชื่อบ้านพี่สาว พี่สาวกูรวยกว่ากูอีกกูบอกไว้ให้อีสัตว์ นะ เขาไม่จำเป็นต้องมาโกงแดกเหมือนมึงหรอกนะ อีเหี้ยนี่บิดจริงๆเลยสิครับมีอะไรจริงบ้างเนี่ยโอ้โหวันนี้ผมแม่ง ผมมารู้หมดแหละคือสิ่งที่มันพูดคือมันพยายามที่จะพูดเพราะว่าผมเอาภาพมาตอกหน้ามันไงเข้าใจปะภาพที่รักกันอะ มาตอกหน้ามันนี่มันยังไม่เชื่อมันยังบิดอีกนะว่าวันตรุษจีนเนี่ยทำไมต้องแยกกันอีดอกทองกูก็บอกมึงไปแล้วว่ากูแยกกันไหว้แยกกันไหว้ เนี่ยกลับมากูก็ซี้กันเหมือนเดิมเห็นปะอีชาติเอ้ย
หรือจริงๆอาจจะเป็นพี่สาวคนนี้เป็นคนซื้อบ้านเป็นคนดูแลทั้งหมดก็ได้ ก็เป็นครอบครัวของเขาก็ไป ด้วยกันแต่
มึงไม่เห็นเหรอครอบครัวกูไปด้วยกันครอบครัวพี่กูก็ไปกับครอบครัวภรรยาไปกับภรรยากู มึงไม่เห็นเหรอ ฮะ
ไม่มีภาพของน้องชายไม่มีภาพของผัวไม่มีภาพของพ่อเป็นครอบครัวที่รักกันมากเลยนะคะ รัก
เป็นครอบครัวรักกันมากเลยนะคะอีดอกกระพือมึงฟังนะ อีช้างที่ยังยิ้ม กูก็ต้องมีงานที่กูต้องทำ วันตรุษจีน ก็ไปครอบครัว กูไปไม่ทัน จริงๆกูต้องไปในวันนั้นกูต้องไปแต่กูไปไม่ทันไอ้สัตว์ เข้าใจไหมกูรู้ทุกเหตุการณ์แหละและร้านอาหารที่กินเนี่ยกูสั่งให้พี่สาวกูไปร้านนี้ กูสั่งให้ภรรยากูไปร้านนี้ มึงเป็นอะไรมึงไอ้สัตว์รถออดี้ถึงไหนแล้วมึงรถออดี้ถึงไหนแล้วยานได้เสียชีวิตขณะไลฟ์สดอีกแล้ว เสียหน้าอีกแล้วครับสิครับนะ มึงบิดไปถึงไหนไอ้สัตว์